นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศของสวนสุขภาพนะครับ ของเทศบาลหล่มสักนะครับ โอ้โห คนแบบเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย เยอะจริง ๆ เลยครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ไม่ได้อยู่ที่คนออกกำลังกายนะครับ อยู่ฝั่งนู้นมากกว่าครับ ดูตามมือผมนะครับนู่นครับ กลุ่มเสื้อส้มๆนู่นแหละครับ นั่นแหละครับ ทีมมังกรฟ้าครับ นั่นแหละครับ นี่ครับ ทีมมังกรฟ้าของเรานะครับ วันนี้มาออกบูธครับ ฝั่งตรงข้ามครับ ก็เป็นงานออกกำลังกายครับ คนเป็นร้อยอะครับ คนเป็นร้อยอะครับ เอ๊ะ รู้สึกจะมีทีมมังกรฟ้าอยู่หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคนด้วยนะครับ แต่ไม่ไปหาเขาดีกว่าครับ ไกลแล้วครับ ครับ นี่โอ้โห โอเคครับ นี่ครับ ที่บูธของเรานะคุย นี่ให้ลองชิมด้วยนะครับ ให้ลองชิมด้วยนะครับ พูดคุยด้วยนะครับ บูธนะครับ มังกรฟ้าทีวีนะครับ เอาขอเสียงหน่อย เอ้ยนะครับ สุดยอดนี่สาวสวยของเรานะครับกำลังชงครับ
อันนี้จะเป็นชาค่ะ
อ๋อเป็นชานะครับ
กาแฟนะคะ
โอ้โห
ไปต่างต่างจังหวัดหลายรอบแล้วรอบนี้มาบ้านเราเองดีกว่า นี่หล่มสักค่ะ
อ่าครับ
ศูนย์สุขภาพ
ใช่ครับ
เทศบาลหล่มสักใช่นะคนโอ้โหรักสุขภาพทั้งนั้นเลย
นี่ครับ
ไปถ่ายจังหวะที่เขาเต้นอยู่ไปถ่ายดีๆไป
นี่ครับ ผู้นำของเราด้วยนะครับ
สมัครมาแล้วครับสองคนครับ
โอ้โห สมัครแล้วเหรอครับ สุดยอดเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ เราเกิดมาเพื่อค่าและมิตาทีวีครับ
ไปถ่ายดีๆ